มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าสมุทรสาครทำไม่ได้ขอลาออก สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรสาคร มีผู้ติดรายวันมากกว่า หนึ่งพัน คน ติดต่อกันเป็น สาม วันแล้วนะคะ โดยยอดผู้ติดทั้งหมดวันนี้ หนึ่งพันแปดสิบสาม ราย นับเป็นยอดผู้ติดที่ขึ้นมาสูงที่สุดในทุกระลอก ที่เคยมีการแพร่กระจายของโควิด สองพันสิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งจากการรายงานข้อมูลล่าสุดของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ พบผู้ติดรายใหม่นะคะ หนึ่งพันแปดสิบสาม ราย จำแนกเป็นพบผู้ติดรายใหม่จากการค้นหาเชิงรุกนะคะ สามร้อยห้าสิบเจ็ด รายค่ะ และผู้ติดมาจากการเข้ารับการตรวจในโรงพยาบาลอีก หกร้อยห้าสิบสอง ราย ในจำนวนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร หกร้อยสาม ราย และที่เหลือเป็นคนนอกจังหวัดอีก สี่สิบเก้า ราย ส่วนผู้ติดเชื้อในกลุ่ม พบในโรงงานอุตสาหกรรม หกสิบเอ็ด ราย แล้วก็ในเรือนจำจังหวัดสมุทรสาครอีก สาม ราย ด้านผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ราย อยู่ระหว่างการรักษานะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ ราย และผู้ที่จากไปสะสมอยู่ที่เดิมค่ะ เก้าสิบเก้า รายค่ะ ทางด้านนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาคร ได้ไลฟ์สดผ่านทางรายการไม่แพ้แน่นอน เป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์ล่าสุดในรายการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา มีบางช่วงบางตอนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ได้พูดผ่านทางรายการว่า ระบบ call center ที่บอกว่าทำขึ้นมาเพื่อประสานงานสำหรับผู้ติดโควิดของสมุทรสาคร เพื่อนำไปสู่ ซี ไอ หรือว่าศูนย์พักคอยคนสาคร หรือโรงพยาบาลสนามในชุมชน ซึ่งมีหลายคนบอกว่า call center ที่ผู้ว่าบอกไว้นั้นโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่ติด หรือติดแต่ไม่มีคนรับสาย หรือเป็นระบบไลน์ส่งข้อความไปแล้ว ไม่มีคนตอบ เฮ้อ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ ขอลองใหม่อีกตั้งหนึ่ง วันนี้พัฒนาระบบ call center ให้ดีขึ้น และให้แต่ละอำเภอบริหารจัดการทำระบบไลน์ให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นทุกอำเภอต้องตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่งั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คราวนี้ถ้าไม่ตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้แล้ว ก็ต้องพิจารณาตนเอง เอาตำแหน่งเป็นเดิมพันก็แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยทีมงานช่วยกันหลายๆฝ่าย วันนี้ถ้างานที่ออกมาบกพร่องในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดก็ต้องรับผิดชอบ ต่อมาเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่ นาที นายวีรศักดิ์นั้น ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า รายงานประจำวันเสาร์ครับ ตอนเช้าประชุมร่วมกับกระทรวงผ่านทาง ตอนบ่ายไลฟ์ทางเพจ ซี วี สิบเก้า สมุทรสาคร มีเรื่องรายงานให้ทราบ สาม เรื่องครับ หนึ่ง การติดต่อขอเตียงให้ผู้ป่วยโดยเฉพาะเตียงในศูนย์พักคอยคนสาคร ซี ไอ ผ่านทางโทรศัพท์หรือว่า ไลน์ ที่มีปัญหาการติดต่อมาโดยตลอด ผมขอปรับปรุงเป็นครั้งสุดท้าย ได้เตียงหรือไม่ไม่ว่ากัน เพราะขึ้นกับสภาพอาการที่อาจจะไม่เหมาะกับ ซี ไอ แต่ต้องมีการติดต่อกลับ อย่าถามผม ไม่ต้องติดต่อผม หลังส่งข้อความผ่านทางไลน์แล้ว หากไม่มีการติดต่อกลับจากทีมงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมขออนุญาตพิจารณาตนเองออกจากการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่เหมาะกับการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไหนครับ สอง กล่องห่วงใย กล่องห่วงใยไม่ใช่ถุงยังชีพ เพราะบรรจุสิ่งของจำเป็นให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วย โดยเฉพาะเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ปรอทวัดไข้แบบดิจิทัลนะคะ ยาฟ้าทลายโจร ซึ่งเป็นของจำเป็นมากๆ กล่องนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่ป่วยโควิดอยู่ที่บ้าน หรือว่ารอเตียงอยู่เท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไป โปรดติดต่อนายอำเภอ โรงพยาบาลสต กำนันผู้ใหญ่บ้าน อปท อสม หรือแพทย์ประจำตำบล สาม การตรวจหาโควิดเข้าถึงการตรวจยาก มีคิวต้องมี ปกส เตียงเต็ม น้ำยาหมด สารพัดขัดข้อง ตอนนี้จังหวัดเราได้ชุดตรวจมา หนึ่งหมื่น ชุด ผมหามาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ชุด ทั้งหมดจะส่งให้โรงพยาบาลสตเป็นคนตรวจ แต่ต้องย้ำก่อนว่าจะตรวจให้เฉพาะคนที่เข้าข่าย พี ยู ไอ หรือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเท่านั้น บริการฟรีเริ่มวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เรายังไม่ยอมแพ้ครับ เรียกได้ว่าได้ใจชาวสมุทรสาครไปเต็มๆนะคะสำหรับท่านผู้ว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ